กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Idle Arena Chaos Impact ครับ ก็เกมนี้เปิดตั้งแต่เดือนที่แล้วและเพิ่งมีโอกาสได้ Review ครับ ตามชื่อเกมเลยคือมันมาในแนว Idle RPG นะครับ แต่ว่าธีมของเกมนี้จะออกแนวแบบจีนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเลยกันละกัน แน่นอนครับว่าแนว Idle คือเราไม่จำเป็นต้องเล่นตลอดเวลาก็ได้ครับ มันจะมีการฟาร์มทรัพยากรให้เราอัตโนมัติสามารถมาเก็บได้ครับ มันจะ stack เก็บไว้ให้ได้ 12 ชั่วโมงครับ พูดง่ายๆคือวันหนึ่งเข้ามา 2 ครั้งก็พอแล้วนะพอเรามีทรัพยากรเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยไปจัดการนู่นนั่นนี่ต่ออัปเกรดตัวละครอะไรก็ว่ากันไป และแน่นอนว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้ทรัพยากรที่มันมากขึ้นเราก็ต้องไปทำการต่อสู้กับบอสนั่นเองครับ ซึ่งการต่อสู้มันก็จะสู้อัตโนมัติเลยครับ ก็มีแค่คูณ 2 อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องสนใจหรือดูแอนิเมชันก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถออกไปทำอย่างอื่นได้ เช่นผมจะกลับไปที่เมืองหลักทำได้เลยเห็นไหมครับ ทำได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันทำอะไรเสร็จสู้เสร็จเนี่ย มันก็จะมีการสรุปผลนั่นเอง ระหว่างนี้เราอาจจะไปทำกิจกรรมอื่นก็ได้นะครับ ที่เป็นแบบ PVP Arena ไต่หอคอยอะไรเงี้ย มันก็สามารถทำได้นะครับ นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับ มันก็เด้งมาเรียบร้อยแล้ว เรากด next stage ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดยืนยันก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เรา ถ้าเกิดกด next stage ปุ๊บ มันก็จะทำการไปสู้ต่อให้เลยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปที่เมนูนั้นอีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกสบายเนาะ ทีนี้เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จะดำเนินตาม quest ตรงนี้เป็นหลักทำตามนี้นะครับ มันจะมีสอนแบบเป็นระยะระยะการอัปเกรดด้วยนั่นนี่อะไรเงี้ยทำตามไอ้นี่เป็นหลักเลยก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของการจัดทีมนะครับ เราต้องจัดตรงนี้นะ ถ้าเกิดเรากดสู้ปุ๊บมันจะสู้เลยนะครับ มันจะไม่ได้มีให้เราจัดก่อนครับ การจัดทีมก็คือจะลงได้ 5 ตัวละครนะครับ และยิ่งลงตัวที่มันธาตุเดียวกันเยอะๆ แน่นอนครับว่าเราก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมไปด้วยนะ แล้วก็เกมนี้จะมีระบบ 5 ธาตุก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย นอกจากนี้ครับยังมีแบบแผนด้วยนะครับว่าเราจะวางตัวละครตัวไหนไว้ตรงไหนนะครับ มันจะมีเหมือนกับช่องๆเห็นไหมครับ ถ้าเกิดอย่างเช่นกรณีของผมเนี่ยมันมีแท้งหลักตัวเดียวไงก็เลยยืนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแท้ง2ตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยนกระบวนทัพเป็นแบบนี้ก็ได้ ก็คือแล้วแต่เราเลยนะสามารถเลือกได้ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยครับเป็นอาวุธเหมือนกับอาวุธเทพ มันจะใช้ประมาณ turn ที่ 3 หรือที่2นี่แหละ มันจะใช้ให้เองครับ มันจะแบบว่ามีการเก็บ stack แล้วก็ใช้ให้เรา ซึ่งแต่ละอาวุธเนี่ยมันจะมีความสามารถไม่เหมือนกันก็ลองดูกันละกัน ส่วนตัวผมใช้ค้อนนี่แหละครับ เพราะว่ามันจะโจมตีศัตรูแบบสุ่ม 2 คนนะครับ แล้วก็ทำให้ติด stun ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกใช้อันนี้ครับ แล้วคำถามคือมันได้มาได้ยังไง เล่นไปเรื่อยๆครับ มันจะปลดล็อกตามเนื้อเรื่อง ส่วนในหน้าจอนี้ยังมีลูกเล่นอื่นๆอีกก็เช่นตรงนี้ครับทำศึกด่วนก็คือการเร่งความเร็วนั่นเองครับ กดปุ๊บมันก็จะเร่งความเร็วให้เราเลย 2 ชั่วโมงทันที แต่ว่ามันฟรีแค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วด้านขวาบนครับก็จะมีตัวของเงินรางวัลอันนี้คืออะไร อันนี้คือถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้ามาแล้วไม่เจออะไรนะครับ ให้กดฟรี refresh 1ครั้งครับ มันจะสุ่มพวก item ที่ต้องส่งตัวละครไปหาใช้คำนี้กันแล้วกัน เช่นผมจะเอาอันนี้ใช่ไหมครับ ผมจะใช้จ่ายไอแต้มคัมภีร์2,000นะกด accept ปุ๊บมันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะเอาใครไป กดส่งทั้งหมดเลยก็ได้ครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ด้านล่างว่าจะต้องเอาตัวละครไหนไปบ้างเอาแล้วไอ้คัมภีร์นี้หามาได้ยังไง เล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็มีของมันเองนะครับ ได้มาจาก Idle เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาส่งตัวละครไปหาของด้วย ส่วนด้านบนนะครับจะมีตัวต้นโพอันนี้คือมารับของได้ฟรีครับเนี่ยมันจะมีแบบว่าคูปองอะไรเงี้ยก็อย่าลืมมารดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับมันจะผลิตของให้เราทุกวันนะครับแล้วก็จะมีรางวัลผ่านด่านเวลาที่เราผ่านตามด่านไปเรื่อยๆก็รับของรางวัลเพิ่มตรงนี้ได้ครับ ส่วนการต่อสู้อื่นๆของเกมนี้นะครับมันจะอยู่ตรงประจนภัยนะครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามีหลากหลายกิจกรรมเนอะเช่น dungeon ประจำวันนะครับลงแล้วก็เอาไว้ฟาร์มหาทรัพยากรนั่นเองครับดูดีๆนะมันจะมีหลาย dungeon มากนะครับเห็นไหมเพียบเลยแล้วถ้าเกิดว่าเราผ่านไปแล้วเนี่ยเราสามารถใช้คำสั่ง sweep หรือว่ากวาดล้างได้ด้วยนะครับแต่ว่า dungeon เนี่ยมันจะเปิดตามความแข็งแกร่งของทีมเราครับอย่างของผมเนี่ยเพิ่งเปิดอันเดียวเองก็ทำอะไรไม่ได้ก็มากวาดล้างเลยก็แล้วกัน ส่วนนั้นต่อไปครับมันจะสู้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อผ่านบางด่านเนี่ยมันจะมี buff ให้เรากดเลือกด้วยนะครับก็อย่าลืมมาต่อสู้ด้วยกันละกันและก็ในระบบนี้เราสามารถยืมเพื่อนมาช่วยได้ด้วยนะแต่ว่าผมยังไม่มีเพื่อนในเกมนี้ไงก็เลยยังไม่สามารถส่งใครมาช่วยได้นะครับหรือจริงๆแล้วเพื่อนเราอาจจะลืมตั้งค่าสนับสนุนก็ได้นะคือเราต้องมาที่ระบบสนับสนุนแล้วก็กดเลือกมันจะเป็นการตั้งค่าให้เพื่อนของเราเนี่ยยืมตัวละครเนี่ยไปช่วยได้นั่นเองครับเมื่อเราเตรียมการทุกอย่างพร้อมก็กดท้าทายได้เลยนะครับแล้วก็เลือกตี้ให้เรียบร้อยเนาะแล้วกดต่อสู้และเดี๋ยวมันก็จะมีให้เลือก buff เหมือนที่ผมบอกเห็นไหมครับอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกอะไรแล้วมันก็จะสู้ไปเองเลยนะครับเราไม่ต้องเข้ามายุ่งกับมันอีกนะคือสู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีแจ้งเตือนเองว่าเอ้ยเราสามารถที่จะรับ buff ได้แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีแจ้งบอกก็ค่อยไปรับ buff แล้วก็ปล่อยมันไปได้เลยเพราะฉะนั้นเกมนี้คือเราไม่จำเป็นต้องดูแอนิเมชันก็ได้ถูกไหมครับแล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นรอได้เลยไปประจนภัยไปนู่นไปนั่นไปนี่รอได้เลยนะครับก็ชิวๆกันไป ส่วนในนี้ก็คือจะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับแดนลับคุณหลุนอันนี้จะเป็นลักษณะแบบแนว Survival ครับมันจะตะลุยไปทีละด่านด่านด่านถ้าเกิดว่าเลือดลดแล้วก็จะลดเลยอะไรเงี้ยนะครับแน่นอนว่าสามารถเอาเพื่อนมาช่วยต่อสู้ได้อีกแล้วแต่ก็อย่าลืมมา setting สนับสนุนด้วยนะครับไม่งั้นจะเลือกไม่ได้ครับ เดี๋ยวลองลงดูสักด่านกันแล้วกันนะครับอันนี้มันสุ่มเจอใครมาไม่รู้สู้เลยนะครับชิวๆนะครับอันนี้พลังผมเยอะกว่าเขาเยอะเลย อย่างที่บอกครับไม่ต้องดูแอนิเมชันก็ได้โอ้เดี๋ยวเล่นไปหลังๆมีกดข้ามเลยนะเนื่องจากผมเก่งกว่าเขาเยอะไงมันกดข้ามได้เลยใช่ไหมครับอันนี้ก็อย่าลืมมาลงด้วยกันละกันเก็บของรางวัลกันไปครับแล้วก็ของรางวัลในแต่ละกิจกรรมอ่ะลองเช็คดูนะบางทีมันจะมีร้านค้าให้เอาสกุลเงินที่เราได้ในกิจกรรมมาแลกของได้เลยครับ ส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับมันจะอยู่ที่เมืองหลักนะครับมันจะมีบางเมนูนะบางเมนูก็ไม่เกี่ยวกับข้ามๆไปครับอย่างเช่นอันนี้ครับลานฝึกยุทธครับอันนี้ประมาณ PVP นี่แหละครับก็ถ้าเกิดท้าดวลใครก็ท้าดวลไปกันละกันนะแล้วมันจะมีรางวัลให้เราด้วยยิ่งชนะเยอะก็ได้รับรางวัลเยอะและก็อย่าลืมมาจัดตี้ป้องกันด้วยไม่งั้นเดี๋ยวตำแหน่งหรือว่าอันดับจะร่วงรัวๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือร้านค้านั่นเองครับไปสู้มาแล้วก็เอาของเนี่ยเข้าไปแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้ นอกจากนี้นะครับมันยังมีหอคอยด้วยเลื่อนมาด้านขวานิดนึงนี่ไงครับหอคอยครับซึ่งหอคอยเนี่ยมันจะปลดล็อกตามเนื้อเรื่องอ่ะคือช่วงแรกอ่ะมันก็จะลงได้แค่อันเดียวคืออันด้านบนสุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเลเวล40มีกวาดล้างด้วยนะตอนนี้ผมถึงชั้น47ก็ค่อยๆท้าดวลไปนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิม เราก็ท้าดวลทิ้งไว้ก็ได้ครับแล้วเราก็ไปคลิกที่อื่นนะครับไปคลิกที่เมืองหลักก็ได้จะได้ไม่ต้องดูแอนิเมชันแล้วไปทำอย่างอื่นต่อและอันนี้คือไม่ทั้งหมดนะเนื่องจากเกมเนี้ยคอนเทนต์มันเยอะไงแล้วเลเวลมันไม่ได้ขึ้นเร็วมากนะต้องเล่นไปอีกเยอะเลยนะครับอย่างเช่นนี้ครับศึกพิชิตข้ามเซิร์ฟใครอยาก PVP ข้ามเซิร์ฟเกมนี้มีนะครับก็จะเป็นราวๆนี้นะครับสำหรับการต่อสู้เนาะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดแกปองกันดีกว่าครับแต่ว่าให้รับของรางวัลก่อนแล้วของรางวัลรับได้ที่ตรงไหนบ้างด้านบนเลยครับบอกเลยว่ายัวเยียยุบยับมากๆนะครับทั้งแบบว่ารับฟรีแล้วก็เติมเงินที่มันขึ้นจุดแดงๆอ่ะเข้าไปเช็คดูได้เลยนะครับมันจะมีอันที่แจกฟรีด้วยแล้วก็สำหรับคนที่เติมเงินด้วยเพียบเลยด้านบนนะครับกิจกรรมโคตรเยอะเกมนี้แล้วก็ด้านล่างครับมันจะมีพวกแบบ achievement อ่ะเป็นพวก Daily Quest อะไรเงี้ย quest ประจำวันประจำสัปดาห์อะไรเงี้ยก็อยู่บริเวณด้านขวาล่างของหน้าจอนะครับรวมไปถึงตัวของจดหมายบางทีมีรางวัลมาก็อย่าลืมมากดรับให้เรียบร้อยถามว่าแจกเยอะไหมค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยผมเปิดแอปปองไปหลายรอบแล้วนะครับนอกจากนี้ก็ลองไปเช็คที่กระเป๋าดูด้วยนะบางทีเรารับของมาแล้วมันยังไม่ได้ทันทีต้องมาเปิดต่ออะไรต่อแบบเนี้ย ก็มีแจกฟรีอยู่เหมือนกันนะที่กระเป๋า แล้วจะเปิดแกปองตรงไหนนี่เลยมาตรงนี้ครับลานเลือกขุนพลครับ มันจะมี3ตู้ด้วยกันนะครับตู้แรกเป็นพื้นฐานตัวไม่ครบก็ข้ามไปเลยละกันอันนี้มิตรภาพก็คือต้องมีเพื่อนก่อนนะครับเพื่อนมันส่งหัวใจหากันได้การอัญเชิญขั้นสูงนะครับซึ่งอันนี้ผมมีตั๋วอยู่พอดีครับก็เดี๋ยวอัญเชิญเลยกันละกัน มา ได้ตือโป้ยไก่นะครับซึ่งอันนี้มีแค่3 skill แสดงว่าไม่ใช่5ดาวแท้นะ5ดาวแท้เนี่ยมันจะเป็น4 skill นะครับ อันนี้ก็4ดาวเนาะ ที่เหลือซ้ำนะครับ อ้าวที่เหลือเป็น3ดาวไม่มาแนะนำตัวนะครับเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งมา ขอแบบดีๆดิ <laughs> เวรกรรมจริงๆนะครับก็ค่อนข้างเกลือนะครับแล้วมันก็จะมีตัวของการใช้ตำลึงถ้าเกิดว่าตัวเราหมดแล้วแต่ตำลึงเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปเปิดตู้กิจกรรมได้นะเดี๋ยวพาไปดู ตู้กิจกรรมเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้ครับกิจกรรมจำกัดเวลานะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับนี่ไงเห็นไหมครับก็ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วว่าผมมีแล้วนะครับผมเปิดรอบเดียวได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเปิดอีกรอบหนึ่งกันแล้วกัน วันนี้ได้5ดาวแต่มี3 skill เองอ่ะ มันต้องมี4 skill นะจ๊ะ ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรครับก็จะเค็มๆนิดนึงฮะ ส่วนการอัปเกรดตัวละครนะครับทำได้หลายที่ครับที่หนึ่งก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับจะเป็นการอัปเกรดฮีโร่นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ผมได้ใครมานะมีแต่ตัวที่ไม่ค่อยน่าจดจำช่างมันก็แล้วกันเดี๋ยวไปอัปเกรดตัวที่เล่นดีกว่านะครับอย่างเช่นหงอคงก็แล้วกันนะครับการอัปเกรดคือมันจะมีการล็อกเลเวลอยู่ด้วยนะก็เมื่อเราอัปเกรดถึงตามที่กำหนดจะต้องใช้ไอตัวหินม่วงๆนี้แทนนะครับก็จะสามารถปลดล็อกขั้นได้นะครับแล้วก็สามารถกดตัวนี้ได้เลย level up ทีละ5ขั้นเห็นไหมครับ ก็แค่นี้แหละจบการอัปเกรดไม่มีอะไรแล้วก็จะมีคำสั่งเปลี่ยนชุดเวลาที่ท่านผู้ชมได้ของใหม่มาก็กดเปลี่ยนชุดได้เลยตรงนี้นะครับ ส่วนตัวละครไหนถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใช้แล้วเนี่ยมันจะมีคำสั่งเกิดใหม่นะมันก็ ใช้ตัวตำลึง100ตำลึงนะครับในการที่จะคืนทรัพยากรนะครับเราจะได้ไปอัปเกรดตัวละครใหม่ได้ครับ ส่วนวิธีการเลื่อนขั้นตัวละครเพิ่มดาวตัวละครท่านผู้ชมต้องมาตรงนี้นะหิน3ชาตินะครับคลิกได้เลยนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีแจ้งเตือนนะครับผมสามารถอัปเกรดใครขึ้น5ดาวได้แล้วบ้างแล้วดูตัวละครที่ใช้เห็นไหมครับใช้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วถ้าเกิดผมจะขึ้น6ดาวล่ะเป็นไงมันใช้ตัวละครซ้ำค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็อย่างเช่นดูตัวนี้ดิมันต้องใช้ตัวละครตัวอื่นด้วยนะครับที่เป็น5ดาวแล้วก็ธาตุเดียวกันด้วยแล้วก่อนจะอัปเกรดคิดดีๆนะครับว่าตัวนี้มันเป็น5ดาวแท้หรือเปล่าจำได้ใช่ไหม5ดาวแท้ดูยังไงถ้า5ดาวแท้ๆจะมี4 skill ถ้าไม่ใช่5ดาวแท้ก็คือจะเป็นพวกที่อัปเกรดมาจากแบบ4ดาว3ดาวอะไรเงี้ยเพราะนั้นจะมีแค่3 skill นะครับเพราะนั้นก็เอาพวกนี้นี่แหละไปเป็นวัตถุดิบจะดีกว่าอย่างเช่นตัวที่มี4 skill แน่นอนอย่างเช่นอย่างเงี้ยนาจาใช่ไหมครับก็อาจจะอัปเกรดนาจาก่อนก็ได้ถ้าเกิดมีของนะ ทีนี้ดูด้านบนต่อนะครับมันจะมีอีก3เมนูครับก็จะมีบูชาวีรบุรุษด้วยนะครับอันนี้ก็คือเอาตัวละคร ที่มันเป็นสีน้ำเงินลงไปอ่ะสามารถที่จะเอามาทำการบูชาได้ครับกดวางด่วนเลยก็ได้ครับแล้วกดบูชาจะได้รับทรัพยากรกลับคืนมาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เราไปเปิดกระป๋องมาเยอะๆไม่ได้ใช้พวกสีน้ำเงินแล้วก็บูชาทิ้งไปเลยก็ได้ครับ และนอกจากนี้นะครับที่เราบูชาเนี่ยมันจะมี item ชิ้นหนึ่งเอาไปซื้อได้ในร้านค้าฮีโร่ด้วยไอ้พวกนี้เห็นไหม อันนี้ซื้อมาเป็นเศษก็ประกอบแล้วได้ตัวพอดีแต่ว่าใช้เยอะไปนิดหนึ่ง 4,500 ก็น่าจะต้องย่อยสลายหลายคนอยู่กว่าจะได้ครับ ต่อไปบูชาชิ้นส่วนครับอันนี้ก็คือเวลาที่เรามีชิ้นส่วนแต่ว่าเราไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยเราสามารถบูชาให้กับเขาได้ด้วยนะครับอันนี้ผมเก็บไว้ดีกว่าเนาะ และนี่เป็นย้อนกลับวีรบุรุษอันนี้ใช้สำหรับตัวละครที่มันแบบอัปเกรดไปไกลมากแล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช้วิธีการ reset ทั่วไปจะต้องมาแบบเข้าระบบนี้แทนอะไรเงี้ยก็เนี่ยเห็นไหมครับเขาเขียนบอกไว้พวก10ดาวขึ้นไปนะครับเรียกได้ว่าเป็น end game content เลยครับระบบนี้ ส่วนเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับจะมาที่ตรงนี้แทนครับเตา8ทิศนะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งเกมนี้เวลาอัปเกรดง่ายๆครับท่านผู้ชมมีของที่เลเวลต่ำกว่าซ้ำกันเยอะๆก็มากดหลอมรวมทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันต้องมากดทีละรายการนะคือไอเทมเกมนี้มี4ชนิดใช่ไหมก็กดให้หมดเลยตรงนี้ ส่วนด้านบนก็จะมีเมนูย่อยต่อครับเช่นการรวมวัสดุรวมยอดฝีมืออะไรเงี้ยเห็นไหมครับก็ลองดูแล้วกันมีอะไรเยอะๆก็เอามารวมตรงนี้ได้ครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เราสามารถเอาไปใช้ในการต่อสู้ได้จริงๆนะครับที่มันต้องรอ 2-3 turn เนี่ยมันจะอยู่ในหมวดของวิเศษนะครับสามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับแต่อันนี้ต้องไปหาของมาก่อนเนาะถึงจะอัปเกรดได้ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเพื่อนใช่ไหมครับตอนเปิดกระปองนะครับเพื่อนเนี่ย add กันตรงนี้นะครับมันจะมีรูปคน2คนอยู่เห็นไหมก็มาทำการ add ได้เลยซึ่งเกมนี้สามารถส่งหัวใจหากันได้ตามที่บอกแล้วก็สามารถ PVP กันได้ด้วยก็มา add เพื่อนกันได้ตรงนี้นะครับส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นพันธมิตรหรือระบบ clan หรือกิลด์ของเรานั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปหาอยู่ด้วยให้เรียบร้อยครับเพราะว่ามันจะมี skill ของพันธมิตรด้วยก็ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นแต่ว่าเราต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมของกิลด์มาก่อนเราจะได้แต้มกิลด์มาใช้ในการอัปเกรดและก็ต้องเลือกด้วยว่าจะอัปเกรด skill ให้กับพูดผิดอัปเกรด status ให้กับสายอาชีพไหนก่อนนะครับ นอกจากนี้ยังมีพวก dungeon พันธมิตรด้วยนะครับแล้วมีศึกพันธมิตรด้วยนะฮะแต่ว่าศึกพันธมิตรเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการทำ quest มากกว่าเป็น quest ประจำวันเห็นไหมให้ทำร่วมกันมากกว่าไม่ได้ไปสู้กับผู้เล่นอื่นอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ครับศึกพันธมิตรเซียนอันนี้แหละครับจะเป็นสงครามที่สู้กับผู้เล่นอื่นจริงๆแต่ว่ามันจะเปิดตามช่วงเวลาซึ่งผมไม่สะดวกในช่วงเวลาดังกล่าวก็มาลองเล่นกันดูเองก็แล้วกันนะ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีพวกร้านค้าพันธมิตรด้วยก็เอาแต้มกิลเนี่ยแหละมาซื้อของตรงนี้ได้นะครับหรือมีอั่งเปาพันธมิตรด้วยนะแต่ว่าอันนี้มันต้องสำหรับคนเติมเงินนะมีอั่งเปาพันธมิตรด้วยแล้วก็มีบริจาคพันธมิตรอันนี้ก็แนะนำว่าถ้าเกิดจริงจังหน่อยก็บริจาคเป็นทองไปเลยก็แล้วกันเพราะว่าเกมนี้ทองก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่นะถ้าเราไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายนะส่วนอันนี้ก็เป็นอันดับพันธมิตรก็ไม่มีอะไรทีนี้ถ้าเกิดอยากจะออก clan ก็คือมาตรงนี้ครับดูสมาชิกนะครับแล้วก็ออกจากพันธมิตรได้เลยส่วนใครที่เป็นพวกหัวหน้า clan หรือว่าเป็นคนที่มียศในการตั้งค่าการรับสมัครหรือตั้งค่าพันธมิตรก็คือตรงนี้นะครับ2อันนี้ ทีนี้ที่ยังไม่ได้พูดจะมีอีก2อันนะครับก็คือห่อสมบัติไอ้ห่อสมบัติเนี่ยคือเหมือนกับเป็นร้านค้าสุ่มของมาขายอ่ะเราก็ refresh ได้ตามเวลานะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือร้านค้าจริงๆแต่ว่าร้านค้าเนี่ยมันจะแยกตามประเภทกิจกรรมไว้ไงจริงๆเราไปทำกิจกรรมอะไรอ่ะมันจะมีร้านค้าอยู่ในกิจกรรมนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ต้องค่อยเข้ามาก็ได้หรือถ้าเกิดเข้ามาก็คือเข้ามาดูในเมนูแรกนี่แหละมันใช้เงินในเขาเรียกว่าอะไรนะเงิน cash อ่ะเงิน cash ซื้ออย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากซื้อตั๋วเนี่ยมาซื้อตรงนี้ก็จะถูกกว่าอะไรอย่างงี้เป็นต้นครับ สำหรับระบบหลักๆของเกมนี้ก็ราวๆนี้นี่แหละครับที่เหลือก็คือจะต้องเลเวลสูงๆหน่อยดูดิ120อย่างเงี้ยบอกเลยเล่นกันอีกหลายวันนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดู setting ตั้งค่าของเกมเลยกันละกันครับจะแอบอยู่ที่ตัวละครของเราด้านซ้ายบนครับคลิกเข้าไปได้เลยนะฮะก็มีการตั้งชื่อนะครับแล้วก็ตั้งรูปตัวละครหลักนะครับแล้วก็จะมีการตั้งแบบเสียงดนตรีเอฟเฟกต์นู่นนั่นนี่จะสังเกตว่าไม่ได้มีเรื่องของการปรับกราฟิกและภาษาแต่อย่างใดนะครับเกมนี้คือมันมาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเลยอะแต่ถ้าเกิดใครไม่ใช่ภาษาไทยลองเปลี่ยนมือถือตัวเองให้เป็นภาษาไทยก่อนนะมันก็จะเป็นภาษาไทยครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเกมแนว Idle ที่แบบมีบรรยากาศแบบจีนๆมีภาษาไทยรองรับเล่นไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปเกมนี้ก็โอเคนะ